ตอนนี้ถ้าเราพูดถึง RelexSMILE หมอมั่นใจค่ะว่าพวกเรารู้จักมันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ แต่วันนี้อยากจะมาขอทบทวนค่ะว่าทุกคนยังจำ 5 ข้อดีของ RelexSMILE ได้หรือเปล่านะคะ วันนี้จะมาขอทบทวน 5 ข้อที่เป็นข้อได้เปรียบ หรือข้อดีของวิธีการรักษาสายตาที่เรียกว่า RelexSMILE นะคะก็ต้องขอทบทวนกันนิดนึงค่ะว่า RelexSMILE เนี่ยเป็นการใช้เลเซอร์ชนิดเดียวเลย ชื่อ Femtosecond Laser เป็นเลเซอร์ใหม่มาเจียระไนกลางกระจกตาชั้นที่เรียกว่า stroma และทำให้เกิดรูปร่างของลักษณะของ lenticule ซึ่งป่องกลางแล้วก็บางตรงขอบนะคะ ตัว lenticule จะเป็นตัวกำหนดค่าสายตาที่เรารักษาค่ะ จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็มาย้ำถึง 5 ข้อดีของ RelexSMILE ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือ bladeless นะคะ คือไม่ใช้ใบมีด เพราะฉะนั้นในคนที่กลัวใบมีด หรือคนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจกับการใช้ใบมีด อันนี้ก็เป็นคำตอบที่ดีเลยนะคะ พอเป็นการใช้เลเซอร์อย่างเดียวแล้ว ก็มาถึงข้อที่ 2 เลยคือไม่เจ็บนะคะ ก็คือ painless การทำ RelexSMILE ให้สัมผัสที่เบามากๆ ตอนที่เราจะเจียระไนเนี่ยจะเป็นสัมผัสที่คล้ายๆกับคอนแทคเลนส์แตะบนตา แล้วก็โปรยเลเซอร์ จึงเป็นข้อที่ 2 คือข้อดีคือ painless นะคะ ข้อที่ 3 ที่สำคัญมากๆ คือตอนกลางคืนแสงจ้าน้อย ถ้าเปรียบเทียบกับการรักษาวิธีอื่นๆ อันนี้มี study ออกมาแล้วนะคะว่าในลักษณะของการทำงานของ RelexSMILE ที่เป็น minimal invasive หรือว่ารบกวนตาน้อยนั้นทำให้เกิดแสงจ้าในเวลากลางคืนน้อย เพราะฉะนั้นคนที่กลัวแสงจ้าหรือว่ามีความเสี่ยงต่อแสงจ้า RelexSMILE จึงเป็นทางเลือกที่ดีมากๆข้อที่ 4 ค่ะ จากการที่แผลมีขนาดเล็กมากแค่ 2 มิลลิเมตรเท่านั้น ในการทำเนี่ยจึงมีการรบกวน corneal nerve plexus หรือเส้นประสาทที่กระจกตาน้อย จึงทำให้เกิดตาแห้งน้อย และที่สำคัญมากๆเลยข้อที่ 5 นะคะ ด้วยความเบาของการรักษาด้วยความที่ใช้เลเซอร์อย่างเดียวใช้เวลาสั้น จึงฟื้นตัวเร็ว ซึ่งข้อที่ 5 นี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้การทำ RelexSMILE จึงเป็นขวัญใจสำหรับคนในยุคนี้ค่ะ และนี่คือ 5 ข้อเด็ดดวงของการรักษาสายตาวิธีที่เรียกว่า RelexSMILE นะคะ ดร.ตุลยา Community เสิร์ฟความรู้เกี่ยวกับการรักษาสายตาที่นี่ค่ะ อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดความรู้เหล่านี้นะคะ ส่วนตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามกัน วันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ